พากันมา
กาแฟอร่อยไหม
แซ่บ
อืม
ลูกตะวางก็อีกคนเล็กมันก็หลับ อีกคนโต
ไปด้วยบ่
โอ้ยออกไปด้วยกับสองคน
อืม
ไปเที่ยวร้อนๆอย่างนี้เด็กน้อย
โรเทอร์สได้สนามสามเซคือจอ YouTube នោះตั้งแต่สมัครនោះហើយហ่ะ
เดี๋ยวอนุให้บานทันบานแน่นอนเลย ทานนู่นนั่นนะ
យ៉ាងអាស្ដីស៊ីបោទីនោះดังอยู่นะ
เดินแค่นี้เออน้องกระเดานะ เออโรยหมด
อนุบา ลงกลางนี่ตามเพลา เสาไฟฟ้าเกียร์น้ำมาใส่
ปีนบอกอีเรียนอีชัด
ตามมันลูกไฟ
อืม
มันคดีได้นะ
บอรถ ข้างขวา
มันหูจักความกว่าหลายปีหลังนะหลายปีดังโอ้ย
บ่ ไอไอเองอยู่ปไหนแล้วตอนเนี้ย
เลนขวานะพวงมาลัยซ้าย
ดื้อคือปอบนี่มันหูจักความ
ปสองนะปสอง
ปสอง
อ๋อปสอง
มันหูจักความมันบ่ค่อยดื้อคือตะเก้าตะเก้าอู้
เออ
โหนกระท่อมตะยมนี่ว่าสิฮักมันมานะนี่มันหูจักความ
นี่เขากำลังซูน ซูนเจงทองลำพลา
อืม
หลาย หูจักความกว่าลูกลุงจันนะไอวีนะอู้อันนั้น
อันนี้ก็ด้านนี้น้องเลย
เลยเราเนาะ
ยังดื้อเหมือนเดิม
เสาไฟฟ้าแบบจ้ะ
อืม
ดื้อจนไอ้คนนั้น
เกิดสาวแรงสูงอย่างเพียงได้
อืม
จัดสูง
นั่นเป็นไรไอคอกไอแคก
โดนมองเธอซูนนะ
ไอกระดกไอกระเดก
นี่
คนมีความรัก
เออใช่ไหม
คนเราอัน
ไม่ใช่
ใช่
ผมว่า ชอบไหมลูกยายแมวนะ ไม่ชอบแบบนั้นนะคนว่า
เป็นแฟนกันเหรอ
อันนี้จกนม
คนบ่ชอบคนว่าเหมือนลูกยายแมวไม่ชอบหรอก
<laughs> ทำไมอ่ะก็ออกจะสวย
เออ
ออกจะน่ารักด้วยอ่ะ
นะว่ามีรถคันไหน
เอ้าเบาเสียงสิลูก
แต่ละคันเนี่ยใช้ทำงานอะไรได้บ้างนะ
อืม
ว่า
จึงเล่งจึงเองติด
เพิ่นบ่ชอบคนว่าลูกยายแมวนะคนเราไม่ชอบหรอกยาย
ไม่ไง
แต่เจ้าพุงไปคือการโยตื่หมดนะ
ท่านประธานจีเนาะ
ชอบใคร
ทำไมอ่ะ
ชอบแมงปอบ่
ฮะ น้ำโปคนที่ไหนน้ำปอ
อืม นี่
น้อง
น้ำปอ
บันเบอร์
เมือง
คือใคร
นี่เลยพนมนะมือจอ
แมง
อ๋อ
เตกรอมันตึกเป็นเลยทะเลสาบ
ปอ
อันนู้นเลย
เขาออกจะ